ยนะครับ พอมีฝนมีอย่างลงมาเขาก็จะได้ ไอ้นั่นนะครับ ปลูกนะครับ บ่แม่นว่ามีฝนปุ๊บแต่ว่าบ่มีเบี้ยอย่างที่ที่ปลูกนะครับเมื่อวานนี่ สองบ่อเลยครับพุ่นเห็นแต่ เห็นบ่ครับสีน้ำเงินอยู่ไกลๆพุ่น บาดาลบ่อทั้งพุ่นนะครับ ปล่อย ปล่อยลงมา หวานบ่สันโอ้ยปาด
เบิ่งเด้อ
เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
พี่ท่านได้ลงสูตรเลย
ตาย
จ้ะ
นี่ตีรถขี่มาเฮ็ดงานทุกมื้อนี่ ว่าคือเข้าท่าแต่เปล่าหนึ่งไหม
ค่อยได้
ว่า บางแต่เนี่ยมันดกอีหลีเบิ่งมัน ลักษณะของเขาพี่น้อง โอ้โหเอาอีกแล้วหนึ่งโลครับหนึ่งโล หนึ่งโล อืมหากสวยๆนะครับเหมาะแก่การขยายพันธุ์นะครับเอา สวัสดีครับทุกลูกขอนี้หักบ้านนานะครับมื้อนี้กะ สิพาพี่น้องเฮา เบิ่งสวนยามเช้านะครับอัปเดต มองนั้นมองนี้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ สิพาไปให้ เงียปลานะครับ อีกน้องหนึ่งข้างหลังนะพี่น้องอันนี้ก็ สิพาเบิ่งซุ่ม นี่ครับ ซุ่มอเนกประสงค์นะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็น งูเงี้ยวนะครับ กำลังไต่ ไต่ขึ้น รัวขึ้นให้ไผ่เฮานะครับนี่ ขึ้นเร็วๆนะครับแล้วมันก็ขึ้นดีพร้อมนะครับ ก็ปลูกไว้พอได้กินนะครับ คือสิบ่ได้ขายดอกแต่ว่าเหลือเหลือกินก็สิได้ขายอยู่ครับบัดนี้ ก็มีอยู่ประมาณ แปด แปดเงานะครับ แล้วก็ที่ปลูกพวกพริกนี่ครับพี่น้อง พริกพริกพื้นบ้าน นะครับ ก่อนลงทำงานนะครับพาเบิงสวนก่อนนะครับมื้อนี้ก็สิมีตะไคร้แล้ว นะครับตะไคร้ ว่านเขาว่านน้ำนะครับ ว่านก้านะครับพี่น้อง กำลังขึ้นอย่างดีเลยครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบักบวบ นี่ครับ พูดนะ เขาต้องมาเบิ่งเรื่อยนะครับให้เขาขึ้นนะครับ เขาเขาบ่ค่อยที่ที่ขึ้นเองนะครับ เขาก็ต้องมาพันขึ้นนะพี่น้อง พวกเคี้ยบักบวบงูเงี้ยเขาต้องผูกนะครับเอาเชือกหรือว่าเอากล้วยก็ได้นะครับมาผูกขึ้นนะครับ ให้เขาขึ้น ไต่ไปนะครับ พอเขาขึ้นแล้วมันก็ บ่ยากครับเดี๋ยวมันเขาก็ไต่ของเขาไปเองนะครับ นี่พี่น้อง เดี๋ยวเราจะเอาเชือกมาผูกมามัดนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นบกบวบ บวบหอมเดี๋ยวเอิ้นนี่นะครับ นี่ แล้วเขาก็ไต่ไปเอง ได้โดนเติมนะครับเก็บกินทั้งยอด ทั้งลูกทั้งผลก็ได้นะครับ ข้างๆก็จะมีบักพริกนะครับแล้วก็เป็นบัก บักโตนบ่ครับนั่นโตนน้อย แล้วก็กำลังเกิดขึ้นมาก็มีนะครับ เดี๋ยวจะพายางไปทางข้างหลังนะครับ ตอนนี้ก็ใส่โซลาร์เซลล์ รดน้ำอยู่นะครับนี่ ใส่น้ำหยดแล้วก็นี่ครับน้ำลาดไปน้ำนะครับปากพริก พริกก็ออกดอกดีๆพี่น้องแต่ว่ามันก็ รู้สึกว่าที่เป็นโรคเป็นหยังบุครับพี่น้อง แต่ว่าก็พอได้เล็มอยู่นะครับ บักเขียนะครับบักเขีย ปล่อยเอาเมล็ดพันธุ์อยู่กับมีนะครับแล้วก็เก็บไปขายนะครับ ลูกดกๆมื้อนี้ก็จะได้เก็บนะครับนี่มื้อนี้ ลูกดกๆนะครับ อันนี้ก็ที่เก็บเอาไปขายกับปลานะครับ พวกใดมันนี่อันนี้ว่าเป็นแก่ได้ครับนี่ปอนพอดีเลย กรอบมากนะครับ ว่าท่านได้เก็บนะครับนี่ อืมพี่น้อง เขียดกคักดกเนี่ย จะได้เก็บมื้อนี้ครับนี่ เดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปวิดีโอให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับตอนเก็บ มะเขือนะครับ สอนเนาะพี่น้อง มีอยู่ต้นสองต้นถ้าปลูกกินนี่บ่ต้องได้ซื้อเขาแล้วครับนี่ มะเขือนี่ครับ บ่ได้เก็บบ่เป็นสองมือสามมือแล้วพี่น้อง ข้ายากตัดตะคงตะไคร่อยู่นะครับมันก็เลยบ่ได้เก็บ เก็บนะครับ สีดา ปักพริกครับดอกสนั่นหวั่นไหว กำลังปล่อยน้ำมานะครับพี่น้อง อันนั้นก็แต่ง เพื่อที่ปลูกหอมนะครับนั่น ยาวเติบนะครับปลูกหอมนะครับ เริ่มจะเหลืองแล้วนะครับ เริ่มจะได้หวานแล้วนะครับผมหวานเลยครับหน่วยไทยเหลืองผมหวานทันทีนะครับ ตากแดดแดดสองแดดผมก็หวานเลยนะครับ หว่านเพื่อจะปลูกในพื้นที่ว่างนะครับปลูกผมก็หว่านทิ้งๆไว้นะครับพวกบักเขือบักพริกนะครับให้มันมีเบื่อเบี้ยนะครับพอมีฝนมีอย่างลงมาเขาก็จะได้ ไอ้นั่นนะครับ ปลูกนะครับ บ่แม่นว่ามีฝนปุ๊บแต่ว่าบ่มีเบี้ยอย่างที่ที่ปลูก มันก็เสียเวลาเฮานะครับคือ แม้นเฮาได้ปลูกบ่ได้ปลูกเฮาก็หว่านเบี้ยทิ้งๆไว้นะครับสำหรับผู้ใด เฮ็ดเกษตรนะครับเอาผมเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับ แม่นเฮาที่บ่บ่คิดว่าสิปลูกนะครับแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดสวนอยู่ บัดทีนี้เฮามีนี่ครับเอาเอาเมล็ดพันธุ์ในสวนเฮานี่แหละ อันใดมันแก่บ่จังบักพริกจังซี่มันมันแดง มันสุกแล้วเฮาก็เอาไปตากแดดไว้เด้อพี่น้องตากแดดไว้พอมันแห้งปุ๊บเฮาก็ มีพื้นที่ว่างๆเฮาก็หว่านๆทิ้งไว้นะครับบักพริกนี่ล่ะบักพริกพื้นบ้านบักพริกหยังก็ที่ว่าเฮา กินเฮาขายได้นะครับพี่น้องเฮาก็ไปหว่านทิ้งๆไว้นะครับ พอมีฝนมีหยังมาเฮาอยากปลูกเฮาก็สิได้เอาเบี้ยไปปลูกเลยนะครับ พวกบักเขือคือกันครับถ้ามันได้ เฮาก็จงไว้ในที่ว่าเฮา ปลูกกินปลูกขายเลยพี่น้องเฮาก็ สมมุติลูกนี้มันแก่บ่เนี่ย มันแก่มันเหลียงแล้ว เฮาก็ปอกเปลือกมันออกแล้วก็ไปตากแดดพอมันแห้งปุ๊บเฮาก็เตรียมแปลง เตรียมแปลงที่ว่ามันมีร่มมีเงาในจักหน่อยนะครับใต้ต้นไม้ต้นไหลเฮาก็ได้นะครับหรือว่าสิหว่านใส่กระถางแตกๆห่างๆก็ได้เด้อพี่น้องนี่ มีดินจักหน่อยผสมแกลบดำ นะครับแล้วก็ เอาไปหว่านอย่าให้มันหว่านหนาเลยนะครับหว่านบางๆในจักหน่อยนะครับเดี๋ยว ถาดสองถาดถ้าเฮาปลูกหลายเฮาก็ หว่าน ทีละหลายถาดเติบนะครับถ้าเฮาปลูกหน่อยเฮาก็หว่านแค่ถาดเดียวพอนะครับ หลังจากนั้นพอ พอมันแตกมันยังฝนลงพอดีมันพี่น้องเฮาก็หาพื้นที่ปลูกนะครับโดยที่เฮาบ่ต้องไปรอโอ้ยเสียดายเด้ เสียดายฝนลงแต่ว่าบ่มีต้นเบี้ยต้องแล่นหาซื้อเขานำตลาดนะครับอันนี้ผมมีประสบการณ์เล่ามาจากประสบการณ์จริงเลยนะครับนี่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ครับผมเฮ็ดเองเบิด เบี้ยบักเขียบักพริกนี่ผมหว่านไว้ในสวนผมเบิดเพราะว่าผมเอาประสบการณ์จริงมา มาถ่ายทอดให้พี่น้องเฮานะครับ เพื่อจะได้ เกิดประโยชน์แล้วก็เกิดการเรียนรู้นะครับหลายๆคนต้องคือต้องมีเป็นแบบผมนะครับ เพราะว่าพอแต่ฝนลงฝนอย่างบ่มีเบี้ยนะครับคือขาดประสบการณ์นะครับ ต้องไปเรียนหาน้ำตลาดบ่มีจ่อยเสียเวลาเสียน้ำมูกน้ำมันทิ้งแต่ว่านี่คือผมถ่ายทอดให้พี่น้องเลยว่าถ้าผู้ใดมีพันธุ์นี่เฮาจงไว้เลยจงเสร็จแล้ว เฮาก็หว่านนะครับ หว่านทิ้งไว้เลยปลูกบ่ได้ปลูกซามันหว่านทิ้งไว้เลย แล้วก็รักษาหญ้านะครับถอนหญ้าถอนยุงให้มันนำรดน้ำบ่อยๆจักหน่อยเพราะมันงามฝนลงหรือว่าเฮาอยากปลูกเฮาปลูกได้เลย เพราะว่า รุ่นนี้เดี๋ยวมันก็วายไปเห็นบ่ครับ หรือว่าในช่วงที่ว่าเฮา เฮาทำสาวมันเนี่ยพี่น้องเฮาก็ต้อง ต้องรอผลผลิตแต่ว่าเขาก็ต้องมีแซมไปน้ำนะครับนี่นี่คือเคล็ดลับนะพี่น้องผู้ที่เอาไปใส่นี่ได้ผลแท้แน่นอนนะครับ ถ้าเฮ็ดคือจังผมเว้านะครับ ตอนนี้ผมก็ว่านไว้แล้วครับเพราะลังแตกใบเพราะว่ารุ่นนี้วันในว่านไว้ไว้ง่ายนะครับมันเก็บได้โดนนะครับ ไว้คือหยังไว้คือว่ามันมันบ่ทันได้ร่วงบ่ทันได้โรยคือว่ามันยังเก็บผลผลิตได้ ตลอดอยู่นะครับพุ่นฟังทางพุ่นก็ดอกเต็มเอเรียอยู่พุ่นเก็บลงไปเดี๋ยวผมสิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ เฮ็ดคลิปตอนเก็บบักเขียนะครับว่ามันสิดก ส่ำใดนะครับ นี่เขาปลูกทุกสิ่งที่กินได้นี่พี่น้อง เขาบ่ได้ขายอย่างหนึ่งเขาก็ได้ขายอย่างหนึ่งนะครับคือผมนี่แหละ อันใดบ่งามซะมันปลูกเอาไหม นี่ครับเบิ่งตะไคร้ผมนี่ ตัวนี้นี่ หมู่บ้านนี่ร้อยกว่าโลนะครับ ทั้งส่งเคอรี่ทั้งไปส่ง อยู่อยู่น้ำแม่ค้านะครับ นี่กำลังที่ หมู่บ้านผมก็มาเฮ็ดแปลงเรียบร้อยนะครับนี่เอารถไถใหญ่เลยนะครับเฮ็ด บ่ได้ใส่บักจกอย่างน้อยนะครับนี่นี่ พร้อมปลูกเลยครับนี่ใส่รถไถนะครับไถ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 แล้วก็เอาเอาใบมีดลูบปื๊ดแปลงนะครับ ก็สามารถปลูกได้เลยครับเรียบเลย ถ้าผู้ใดมีรถไถใหญ่ก็ดีนะครับเอาบ่จำเป็นต้องใส่รถไถน้อยนะครับนี่ คือแปลงปลูกหอมนะครับนี่เบิ่งเอาตัวอย่างผมนะครับ เพราะแต่เขาไถแล้วพี่น้อง เอาใบมีดมันแหละลูบเลยลูบปื๊ด สามารถปลูกหอมได้ทันทีครับนี่เบิ่งง่ายๆเลยครับนี่เรียบพร้อมบ่เมื่อย เฮ็ดบ่พอข้าวพร้อม แต่ว่าผู้ใดมีรถไถนะครับถ้าว่าผู้ใดบ่มีรถไถก็ รถไถนาน้อยก็บ่ยากครับหรือว่าก้นเอาก็ได้บ่ยาก ง่ายๆครับ เราสิพาไปให้อาหารปลานะครับ นี่เบิ่งห้อยรองรอยกัน ตะไคร้เป็นปุ๋ยเบิดนะครับนี่เพราะว่าสิเอาใส่ ภูมิไผ่เบิดนะครับนี่ โอ้กิ่งพันธุ์ หลายกิ่งนะครับ นอก็มีนะครับคุณบ่อึดหน่อไม้ ตะกี้นี่อยากกินหน่อไม้ต้องซื้อเขานะครับโลละ ห้าสิบหกสิบบาท พริกป่านี่ก็ยังออกอยู่เรื่อยนะครับแต่ว่าก็เต็มไปด้วยหญ้านะครับบ่เป็นหยังคือหญ้าหญ้ามันคุ้มต้นไม้นะครับ ก็ยังได้เก็บขายอยู่นะครับพริกกะเลี้ยงนะครับนี่ ลุงหนุ่มเรากำลังเอาตะไคร้อยู่นะครับนี่ส่งส่งไป เอฟ ซี นะครับมันเหลืออยู่ยี่สิบโลกับ ค่าอีกนะครับ แล้วก็จะมีออเดอร์ ต้นพันธุ์กระจับอีกนะครับพี่น้อง โอ้ม่วนกับมีหอดเพลงผมฟังเพลงผมบ่ นะครับเอาอนุบาล ปลาน้อยให้เขาแข็งแรงครับหลายครับอีหลีครับพี่น้อง เพิ่งมันแล่นมาพุ่น เห็นบ่ อันนี้คืออาอาหารสูตรเล็กกับสูตรกลางผสมกันนะครับเพราะว่ามีตัวใหญ่น้ำนะครับต้องเวลาการให้เขาบ่แม่นให้ใส่เดียวนะครับเขาต้องให้ ให้ใส่กลางกับใส่ใส่น้อยน้ำนะครับเพื่อตัวใหญ่ที่ใหญ่กว่านั้นเขาก็จะได้กินนะครับ ก็ให้มื้อละ น้อยๆนะครับมื้อละถ้วยน้อยนะครับ เพราะได้เขาได้กินนะครับ พูดนะเบิ่งมันแหลนมาพี่น้อง ทางพุ่นเอากำลังเอาตะไคร่ครับลุงหนุ่ม หลายอีหลีพี่น้องปลาหน่อย หอยปังนะครับออกลูกแล้วนะครับบ่ได้ไทยพี่น้องเบิ่ง แล้วก็มีการปล่อยหอยเชอรี่พอ พี่เอเลี่ยอยู่พี่หอยเอาตะไคร่พี่น้อง ว่านได้ไปมิด เป็นตะได้ว่านบ่ ฮะ บ่เปียงน้ำบอกก่อน เอ้ยป่าหน่อยนะเบิ่ง ยังก็ เศรษฐีไปทางไหนล่ะ
ไปไปซื้อกาแฟมา ตั้งแต่ พ่อแจ้งดีๆดิ
เอามาหนีเด้ไปทางไหนตัว
ไปไหนอีก
ก็มาหนีแล้วว่าหันนะ โอ้ย สอท้อก็ได้ นี่ข้างล่างข้างหลายครับพี่น้องมึง
ถ้าก็ไปจังได้
เอาผ้าเขียวมาสอนเรานี่ก็วันเต็มผ้าเขียวคักๆนี่ นี่ครับ อันนี้ก็อนุบาลปลาหน่อยนะครับ นี่เต็มอยู่ อันนี้ก็เป็นผักบุ้งนะครับนี่ บ่ได้ซื้อเขาจักเทียดอกผักบุ้ง เสียใจด้วยนะครับ ผักบุ้งเต็ม ผักบุ้งขาวผักบุ้งแดงนะครับพี่น้อง ได้กินตลอดครับผักบุ้งนี่ ผักบุ้งก็กินดีกันนะพี่น้อง เห็นอยู่ในตลาดเขาเจ้าซื้อขายกันเต็มนะครับวางขายน้ำตลาดแต่ว่าอยู่นี่เสียใจด้วยครับไม่ได้เงินผมหรอก เพราะว่าเรามีผักบุ้งนะครับ อยู่น้ำคลองน้ำหนองเขามีทุกหม่องเอารถพุ่นฟังพุ่นก็มีครับ เป็นอาหารปลาผม มันยาวไปกะเจอปลาคือเก่าครับพี่น้องมันบ่มันบ่ได้แพร่หรอกครับ คอกเป็ดเจอหมานะครับ ต้องเฮ็ดดีๆก็นี่นะครับพี่น้อง เอา มันเปียงน้ำออกบ่ล่ะ
ได้ลงมาแล้วกี่อีก ได้
โอ้ยปุ่นน้ำนะเบิ่ง มันมันบานแต่เฉพาะหม่องนี้เด้
นั่นแหละ ได้ติดลงมาสิน้ำเพิ่มบ่ผ่าน มาอะไรเด้อ
บ่ผ่านแล้วเนาะ ต้องคาดมาอีก
เอาเปี้ยน
เอาแป้นรูปมาอีก
ลูกนาดินลงมา
แป้นดึงซอยกันเหรอผูกดึง
นี่ลงมาได้เด้อ
ฮะ
ลงมาได้เด้อรถเด้อ
รถนา
เออน้ำนี้อยู่นี่ไหนลงไหน
มันจมเหรอ แบกหางเทะเลเทะเลรถไถนา ล้อมันน้อยเนาะ นี่ก็เป็นตะกร้าเลยพี่น้อง วานกาพุ่นเด้พุ่น จักน้ำอยู่ไสบัดนี้ <laughs> วานกาไปดำนะครับ นี่เด้น้ำก็ได้พี่น้อง <laughs> น้ำ พี่ดำเบิดแหละพี่น้อง บ่อบาดาลฮอดสามบ่อบัดนี้ อันนี้ก็ปลูกหอมแล้วนะครับ พี่หญ้าหกไปเลี้ยงงัวนะครับเดี๋ยว ถ่ายไปดูให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ที่เอางัวไปลามนะ นี่ก็ใส่บาดาลนะครับเมื่อวานนี่ สองบ่อเลยครับพุ่นเห็นแต่ เห็นบ่ครับสีน้ำเงินอยู่ไกลๆพุ่น บาดาลบ่อทั้งพุ่นนะครับ ปล่อย ปล่อยลงมา ทั้งนี้ก็สูบเอารถไถนาสูบเอานะครับเมื่อวานนี่ ก็ได้มันแข็งอยู่นี่ต้องได้คาดมาอีกนะครับนี่ ไม่ค่อยดึงซอยกัน ดึง คนสองคนบ่ไหวดอกมันเมื่อยพี่น้องอันนี้คือตะกร้านะครับ ไปถ้าดำเพราะว่า ข้างล่างมันก็มีน้ำเบิดนะครับเพราะว่าผมจะเปิดน้ำไปใส่ดำเบิดนะครับ ใส่บาดาลนี่แหละ บาดาลห้วย สูบมือเดียวสละนี่ได้ดำเบิดเลยนี่ พอตะดำเสร็จแล้วเขาก็เปิดค่อยๆเปิดโลน้ำลงไหลไปเรื่อยๆครับเพราะว่ามันมันหอดทุกหม่องนะครับน้ำบาดาลผม บ่อนี่ก็สิปล่อยลงนี่ให้ไหลไป ไปหากันเบิดนะครับก็สบายเลยบัดนี้ ดำเอามันค่อยได้ผลดีกว่าบานนะครับมันได้หมากในห่วงดีนะครับ อันนี้ก็เฮ็ดนาก่อนนะครับจั่งสิได้แต่งใหม่นะครับหม้องนี้ก็สิเป็นถนนเบิดเลยครับถนนเอาไผ่เอาให้ รถแมคโครเขามาปรับให้มันเป็นถนนนะครับนี่ค่อยสิบ่เสียพื้นที่แล้วก็สิเอาไผ่มาปลูกกับไม้ ยืนต้นมาปลูกนะครับนี่ครับให้มันเป็นถนนคิวเดียวกันครับสระลูกนี้นะครับ มันเป็นสระนี่ แล้วขา ให้เขาโกนขึ้นเราก็จะได้เลี้ยงปลาแล้วคลองนั่นก็จะได้ ต่อกันเป็นคลองรอบนานะครับ แล้วข้างๆคูก็จะเป็นการปลูกต้นไม้มันก็สิรอบสวนผมพอดีนะครับบ่น้อยนะครับอยู่นี่ สิบกว่าไร่นะครับพี่น้องไม่ธรรมดาเลย แต่ว่า ปีหน้าก็สิค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยนะครับพี่น้องก็ติดตามเบิ่งนะครับสวนผม ก็กำลังขายตะไคร้เพื่อที่ จ้างรถแมคโครปีหน้านะครับ <laughs> ปีนี้บ่ทันดอก นี่ครับค่อยๆขายตะไคร้ไปนะครับสะสมไปเรื่อยนะครับ ได้ ร้อยสองร้อยก็สามมันเขาก็ค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยเพื่อที่เอามาพัฒนาสวนเขาต่อครับ แล้วก็มันก็จะมีพวกผลผลิตออกมาเรื่อยๆเขาก็ค่อยๆเก็บ เพื่อแล้วก็มาต่อยอดนะครับขุดสระ พัฒนาสวนเขาต่อแล้วก็ซื้อต้นไม้ต้นไร พวกไม้ยืนต้นนะครับเพราะว่าผมบ่มีนะครับผมเพาะเองบ่ บ่มีต้นพันธุ์นะครับพี่น้อง ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับผมสวัสดีครับ